ZAAB TODAY
เข้าสู่ช่วงสีสันโซเชียลนะครับ ผมพาไปพบกับ น้อน ที่มีฉายาโด่งดังมากๆฉายาเขาก็คือแมวห้วยขวางชอบลากเก้าอี้
<laughs> ฉายาน่ารักมาก
<laughs> ทำไมชอบลากเก้าอี้ แล้วทำไมถึงต้องลากเก้าอี้ ไปพบกับน้องชินจังได้เลยครับ
โถ หนูลากไปไหนอะลูก เอ้า
คนที่อยู่แถวๆนั้นนะฮะรู้จักชินจังเป็นอย่างดี ชินจังเป็นแมวเพศผู้นะฮะคุณแม่เนี่ยก็ทำอาชีพฮะค้าขายอาหารทะเล
ค่ะ
ทำไมถึงได้มาลากแบบนี้ล่ะคุณแม่บอกว่าชินจังรักการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก มีความฝันครับว่าอยากจะทำช่อง YouTube พาคนไปเที่ยวในที่ต่างๆนะครับแต่ว่าความที่ชินจังยังเด็กนะ
ค่ะ
คุณแม่ก็เป็นห่วงก็ยังไม่อยากให้ออกไปสู่โลกกว้างนะครับสิ่งที่คุณแม่ทำได้ก็คือว่าเวลาคุณแม่ทำมาค้าขาย คุณแม่ก็เลยเอาชินจังฮะไปผูกเอาไว้นะฮะตามเก้าอี้บ้างตามแผงตามแคร่ตามอะไรบ้างนะฮะ โดยที่คุณแม่เข้าใจแหละว่าลึกๆชินจังอยากออกไปดูโลกกว้างเต็มทนแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือภาพที่คุณจะต้องได้เห็น ถึงแม้ว่าจะลากจะผูกอะไรไว้ชินจังก็พร้อมที่จะออกไปสำรวจเพื่อที่จะดูว่าตรงไหน เหมาะที่จะถ่าย YouTube ให้คุณผู้ชมได้ชมไหม
หนูชอบคำสัมภาษณ์คุณแม่น้องมากเลยอะ
ว่าไง
เมื่อกี้ขำกลางก็ที่น้องมีความฝันจะเป็นอินฟ
อะไร ไมู่ได้เติมให้
หนูก็นึกว่าเรื่องจริง
อันนี้เติมให้เองไม่มีอะไรคือคุณแม่เขาชอบมาผูกน้องไว้อย่างเงี้ยน้องชอบหนีเที่ยว
เอ็นดูอ่ะ
น้องชอบหนีเที่ยวแม่บอกต้องผูกไม่ผูกกันหนีไปไหนก็ไม่รู้
นี่ขนาดผูกนะ
ผูกแล้วเนี่ย
ก็ยังลากไปได้อ่ะ
ลากไปเรื่อย
โถ
ดูสิดูสิดูสิ
เอาขึ้นบันไดด้วยเหรอลูก
ดูสิ ดูสิฮะ เห็นไหม <laughs> ชินจังนักท่องเที่ยว นี่แหละ น่ารักนะ คนแซวนะบอกมีหน้าไอ้ภาพเมื่อกี้เก้าอี้ถึงได้เหลือ3ขา
<laughs> เขาลากสะพังหมดแล้วคุณผู้ชมปะโถ อารมณ์ดีกันนะคะในเบรกสุดท้ายคุณผู้ชมค่ะไปเรื่องต่อไปเป็นเรื่องความน่ารักของหนูน้อย
ครับ จ้ะ
เด็กคือผ้าขาวอันบริสุทธิ์
อืม
บางทีความเข้าใจของเด็กน้อยนะผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะยังคิดไม่ถึงไม่เข้าใจ
อืม
เด็กน้อยคนนี้ค่ะเขาเขียนจดหมายใส่บาตร
ฮะ
ขอพร
อุ้ยเหรอ
เอ้าบางทีความเชื่อเนาะไหว้พระขอพรใส่บาตรทำบุญแล้วก็ขอพรอะไรอย่างนี้
อุ้ยดีดีดี ดีดี
ไปใส่บาตรแม่ก็สอนไว้ไง หนูเวลาทำบุญใส่บาตรอย่าลืมอธิษฐานขอพรนะลูกถ้าขอพรที่หนูขออ่ะมันจะเป็นเรื่องจริง
เออ ขอให้สอบได้ที่หนึ่งแน่เลย
อะไรอย่างเงี้ยขอให้สุขภาพหนูก็จะชอบบอกลูกขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เรียนเก่งๆนะครับอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ เออ
เด็กคนนี้ฟังคำแม่แล้วเชื่ออยากขอพรข้อหนึ่งก็เลยเขียนขอพรและใส่บาตรไปดูกันว่าน้องขอเรื่องอะไรค่ะ
ได้ที่หนึ่งแหละ อืม
เปิดด้วยนะคะหลวงพี่
อ้าวชมพู่ไม่ได้ขอให้สอบได้ที่หนึ่งเหรอ
จ๋า ไม่ใช่จ้ะ
โถ
อยากได้ตุ๊กตาลาบูบู
โอ้โถ
ดูน่ารักตรงไหนหรือว่ากระดาษพับมาแบบเป็นหลายมุมมากนะกลัวหลวงพี่ไม่เปิดหลวงพ่อไม่เปิดเขียนบอกว่า
คือ feel เหมือนเราเล่นกับเพื่อนอ่ะ
เปิดอ่านด้วยนะคะ
เออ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 
พอเปิดมาครึ่งกลางยังกูไม่เปิดต่อเปิดอ่านอีกค่ะพอเปิดเข้ามาข้างในอีกด้านค่ะ
เออ เออ เออ
สรุปเขียนไว้ว่า อยากให้แม่ซื้อลาบูบูให้
อืม
เอายังไงล่ะคราวนี้หลวงพี่บอกว่าสงสัยเดี๋ยวคราวหน้าบิณฑบาตเนี่ยต้องบอกโยมแม่ของน้องให้ซื้อให้แล้วล่ะเพราะว่าพรที่ขอเนี่ยจะได้เป็นความจริงโถเด็กน้อยคลิปนี้เป็นไวรัลมากเลยคุณผู้ชมค่ะมีคนดูจำนวนมากเลยค่ะและมีคนเข้ามาคอมเมนต์น่ารักน่ารักบอกว่าถ้าแม่ซื้อให้จริงๆรอบหน้าอาจจะมาขอพรทั้งห้อง
อ๋อเหรอ
เขียนและใส่บาตรทั้งห้องเลย
เออเออเออ
บอกน้องมีความสับสนนะระหว่างหลวงพ่อกับลุงซานต้า
ฮะ
แต่ช่วงคริสต์มาสอาจจะขอและใส่ถุงเท้าใช่ไหมใส่ถุงเท้าแขวนหัวเตียง
เออ ครับ
เขาบอกว่างานนี้หลวงพี่ต้องช่วยน้องแล้วล่ะโถเอ็นดู ไม่รู้น้องอายุกี่ขวบเนาะ
โธ่ เอานะเดี๋ยวคุณชมพู่จะส่งลาบูบูไปให้ดีไหม
ได้นะถ้าได้ที่อยู่ว่า
เอ อเนี่ยเออแต่เขาอาจจะได้ไปแล้วก็ได้
รักเด็กรักเด็ก นะหลวงพ่อหลวงพี่นะไปบิณฑบาตทีน่าจะบอกโยมแม่วันก่อนลูกขอลาบูบู น่าจะบอกได้กระซิบได้
เออแม่น่าจะจัดให้ละ เออ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแพงแล้วนี่ยังแพงอยู่ไหม
ผมไม่ทราบเหมือนกันแพงไหมทีมงานแพงอยู่เหรอ
แพงอยู่เหรอ อ๋อแต่ไม่มากแล้วโอ
ลาบูบูเทียมก็ได้80ตามตลาดอ่ะ
้ โดนจับนะคะคุณ
เหรอ
ของมีลิขสิทธิ์ค่ะคุณคะใช่
อ๋อเหรอเอาไม่เขาวางขายกันเต็มไปหมดเลย
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นโดนจับ
ไม่เห็นไม่เห็นเลย ไม่เคยเห็น
อ๋อเลย
ลอตเตอรี่ก็80 บาท
เอาอีกแล้วเนี่ยไปอีกเรื่องอ่ะเราอ่ะจริงๆเลยอ่ะเอาผู้ชมมาผมพาไปดูอีกหนึ่งคลิปนะฮะคลิปนี้คนดูไป
ค่ะ
11.5 ล้านวิว เป็นเหตุการณ์ของดาว TikTok คนหนึ่งเขาอยู่นอร์เวย์นะ
ค่ะ อืม
ทีนี้นอร์เวย์วิวสวยอ่ะ
ใช่สวยมาก
วิวสวยปั๊บพอเขาไลฟ์เท่านั้นแหละคนก็บอกเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่แบบว่าแบบไลฟ์สดจริงๆอ่ะ แบบไม่เอา CG ข้างหลังอ่ะ
อืม
เขาบอก CG อะไรนี่วิวจริง
เชื่อไหม
ๆไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ใครจะไปเชื่อเอ้าดูสิเขาทำยังไงกว่าคนดูจะเชื่อลองชมครับ
ค่ะภาพปลอมมากอ่ะทุกคน มันเป็นภาพปลอมมาก เดี๋ยวปีนต้นไม้ให้ดูอ่ะ
แต่สวยจริงนะ
มันเป็นของจริงเด้อคือเข้าใจปะ มันเป็นของจริงคุณนา เธอดูนะ เธอจะให้ฉันทำยังไง เธอจะให้ฉันขี่สกูตเตอร์ไปตรงนู้นให้เธอดูไหมว่ามันเป็นของจริง อ่ะฉันเอาสกูตเตอร์ไปขี่คุณนา
เอ็นดู
ข้างหลังของจริงไหมคะ ของจริงค่ะ โอเค ทุกคนดูนะ ค่ะภาพ
เนี่ยเนาะที่มาของคำว่าแก้เหงายังไงให้ได้เหงื่อนะ
เออ
หลายๆคนเวลาไลฟ์เนี่ยคือแก้เหงานะแต่ดูสิฉันจะต้องเดินออกไปฉันจะต้องขี่สกูตเตอร์
จริง กลัวคนไม่เชื่อ
ฉันจะต้องไปตากแดด
แต่ภาพสวยจริงนะ
จริงๆแสงต่างประเทศนะหลายประเทศเลยนะสวิตนอร์เวย์อะไรพวกนี้นะโอ้โหเนี่ยแสงแบบ
สวยมาก
มันกลายเป็นมองตรงไหนก็สวยไปหมดเลยอะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
เอ็นดูว่าต้องพิสูจน์ให้ดู ไปนู่นละโอ้โห ชีวิต
แล้วเนี่ยเห็นแดดแรงๆแบบนี้ผมว่าอากาศน่าจะเย็นดูจากการแต่งตัว
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
คนดูไป 11.5 ล้านวิวอ่ะ
น่ารัก ค่ะ
โอ้
โอ้มีคนแซวเนาะตุ้ยคุณแม่เป็นดาราท่านหนึ่งไปแล้วนะคนดูเยอะเป็นกระแสไปแล้ว
ครับ
ให้มีอารมณ์ดีกันนะคะปิดท้ายรายการคราวนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากรสลินด้วยค่ะ
เจอกันมาพรุ่งนี้ฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ